นะครับ ตอนนี้รถปูนเราก็มาแล้วนะครับ รถเครนเราก็พร้อมแล้วนะครับ เป็นการเทคานชั้น2นะครับ ชั้น2หน้างานสมุทรสาครนะครับ เมื่อกี้ผมได้ขึ้นไปตรวจ คาน ว่ามีความพร้อมเทไหม ผมขึ้นตรวจเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าพร้อมมากนะครับ นี่รถก็มาแล้ว รถเก่ามาก ทำไมมันขับตึกกักตึกกักเลย ให้เขาเอาไอ้นี่ถอย ครับรถก็จะติดนิดนึงนะครับ ต้องคอยโบกรถนะครับ บางทีก็อาจจะถ่ายวิดีโอได้ไม่นานครับ ต้องนั่งทำงานนะครับ ให้เขาเอาพ็อกเก็ตออกมาก่อนให้มันถอยเข้าที่ก่อน ให้ละมาโบกอ๋อละอยู่ข้างบนเหรอ ระวังบ้านเขานะ โม่จะหลุดแล้ว รถเก่ามากเลย โม่จะหลุดลงมาจากรถแล้ว เอากระบะถอยก่อนให้เขาถอยให้เข้าที่เข้าทาง ดูดิหมุนเทหัวแทบหลุดเลย หัวรถแทบหลุดเลย นะครับ พ็อกเก็ตแรกของเรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ จบแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ รถเยอะครับ ต้องคอยโบกรถ